สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดีสองห้าสองห้า Channel นะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นเด่นล่างสองตัวสูตรใหม่นะคะ วิธีคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งหลักหมื่นหลักร้อย ใช้รางวัลเลขท้ายสองตัวหลักสิบนะคะสามหลักหมื่น บวกนะคะศูนย์หลักร้อย บวกนะคะสามหลักสิบ บวกสองนะคะคงที่ สามบวกศูนย์บวกสามนะคะเป็นหกบวกสองนะคะเป็นแปด แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้า เลขที่ออกนะคะ สาม แปด แปดนะคะเข้าที่หลักหน่วย งวดถัดมานะคะแปดหลักหมื่น บวก สองหลักร้อย บวกนะคะสาม หลักสิบ บวก สองนะคะคงที่ แปดบวกสองเป็นสิบ บวกสามเป็นสิบสาม บวกสองนะคะเป็นสิบห้า เลขเด่นตัวแรกนะคะคือห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก เลขที่ออกนะคะ หก หนึ่ง หกนะคะ เข้าที่หลักสิบ งวดถัดมานะคะ หกหลักหมื่น บวก แปดหลักร้อย บวก หกหลักสิบ บวกนะคะ สอง คงที่ หกบวกแปดเป็นสิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบ บวกสองนะคะเป็นยี่สิบสอง เลขเด่นตัวแรกนะคะคือสอง สองบวกหนึ่งนะคะ สองบวกหนึ่ง ได้สาม เลขที่ออกนะคะ สอง หนึ่ง เข้าที่สองนะคะ หลักสิบ งวดถัดมานะคะเก้า หลักหมื่น บวก แปดหลักร้อย บวก สองหลักสิบ บวก สอง คงที่เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ดเลขเด่นตัวแรกคือหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่ง ได้สอง เลขที่ออกนะคะ ห้า หนึ่ง หนึ่งนะคะ เข้าที่หลักหน่วย งวดถัดมานะคะสาม บวก สอง บวก ห้านะคะ บวกตามด้วยสองนะคะคงที่ สามบวกสองเป็นห้าบวกห้าเป็นสิบบวกสองเป็นสิบสองนะคะเลขเด่นตัวแรกคือสอง สองบวกหนึ่งได้สาม เลขที่ออกนะคะ สอง สาม เข้าที่สองแล้วก็สามนะคะ งวดถัดมานะคะ ศูนย์ หลักหมื่น บวกเจ็ดหลักร้อย บวกสองนะคะหลักสิบ บวก สองคงที่ ศูนย์บวกเจ็ดบวกสองเป็นเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะคะเลขเด่นตัวแรกคือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สอง เลขที่ออกนะคะ ห้า หนึ่ง หนึ่งนะคะ เข้าที่หลักหน่วย งวดถัดมานะคะห้าหลักหมื่น บวก เจ็ดนะคะ บวกเจ็ดหลักร้อย บวกห้าหลักสิบ บวกสองนะคะคงที่ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด ทวนไปอีกครั้งนะคะห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้าเลขเด่นตัวแรกนะคะ คือเก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์นะคะเลขที่ออกห้า ศูนย์ เข้าที่ศูนย์นะคะ หลักหน่วย ต่อมานะคะ สี่ บวกสาม บวกห้า บวกสองนะคะคงที่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด บวกห้านะคะเป็นเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่เลขเด่นตัวแรกคือสี่นะคะ สี่บวกหนึ่งได้ห้า เลขที่ออกนะคะห้า สี่ เลขเด่นมาสองตัวนะคะห้าแล้วก็สี่ ส่วนงวดถัดไปนะคะ หนึ่ง หลักหมื่นบวก แปด หลักร้อย บวกห้า หลักสิบ บวกสองคงที่หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็น สิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก เลขเด่นตัวแรกนะคะคือหก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด สูตรนี้นะคะเป็นสูตรใหม่ลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะตัวเลขที่ได้ก็คือหกแล้วก็เจ็ด สูตรนี้นะคะระยะการเดินทั้งหมดนะคะแปดงวดงวดต่อไปนะคะถ้าไม่หลุดก็เป็นงวดที่เก้า คลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ